สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดศรีสะเกษและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศรีพฤทเทศวร ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายสำรวยเกียรติกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสังเกตการการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัท ทริปเปิลที บรอดแบนด์ จำกัดมหาชน สาขาศรีสะเกษโดยมีเทศบาลวารินชำราบ เป็นหน่วยงานฝึกอบรม เวลา สิบห้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษชี้แจงวัตถุประสงค์ และรณรงค์ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ตามกิจกรรมโรงงานสีขาว ณ บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทย จำกัดมหาชน โรงงานชำแหละไก่ศรีสะเกษ ตำบลโนนค้อ อำเภอเบญจลักษ์ ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านยาเสพติด โดยมีฝ่ายปกครองอำเภอเบญจลักษ์ สถานีตำรวจภูธรเบญจลักษ์ สาธารณสุขอำเภอเบญจลักษ์ โรงพยาบาลเบญจลักษ์ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโนนค้อ เข้าร่วมกิจกรรม และเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล พระราชกิตติรังสี บุญทันสนุจิตโต อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ และอดีตเจ้าอาวาสวัดเจงอีศรีมงคลวราราม พระอารามหลวง ณ พระวิหารวัดเจงอีศรีมงคลวราราม พระอารามหลวง ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษโดยนางสาวภาวดีสุขสว่าง นักวิชาการแรงงาน ปฏิบัติงานให้บริการ ณ ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงบริการตามภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ณ ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน จังหวัดศรีสะเกษ ณ บริษัท บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน ตำบลหญ้าปล้อง อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ เจ็ดทับสองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับทราบนโยบายผลการดำเนินงาน เป้าหมาย และแนวทางการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ โดยนางจุฑามาศแสงสุข ดำเนินรายการรอบรู้ด้านแรงงาน เพื่อให้ความรู้และประชาสัมพันธ์นโยบายของกรม และภารกิจของสำนักงาน ให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยากรสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ บรรยายให้ความรู้ตามโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ แก่ผู้อำนวยการสถานศึกษา และครูแนะแนว จำนวน หกร้อยสิบสอง คน จัดทำโดย ทีมข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะ